รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้คุณหม่ำนี่เป็นคนมีมารยาททรามจริงๆเลยนะครับ
แม่มารยาทดีครับ
เอาละ แต่ผิดอะไรครับเวลาคงจะไม่ทำแล้ว
ครับ ไม่เป็นไรนะ
คนเราเนี่ยทำผิดได้เราไม่ว่ากัน
ใช่ ไม่ไม่ว่ากันเพราะคนคนที่ทำผิดคือคนที่ทำงาน
ไม่ไม่ว่ากัน ครับ
คนที่ไม่ทำงานล่ะ
คือคนที่มารยาททราม
นั่นไง
นะครับ โอเคพบกับผู้ร่วมรายการของเราคนนี้เป็นคนเชียงใหม่
อ่ะจริงไหมแบบกะ
เชียงใหม่กะใช่ไหม
กะ กะ
เป็นน้องดรทักษิณ โอเค โอเคอ่ะพบกับคุณเท่อุเทนพรหมินทร์ สวัสดีไอ้ สวัสดีไอ้
สวัสดีเจ้า
อืม
สวัสดีเจ้า
เจ้าเจ้าไก่กะ
ครับ เมื่อกี้ผมได้ยินไอ้กิ๊กเนี่ยบอกว่า
ไอ้กิ๊ก
เอ่อไปว่าไอ้หม่ำว่า
อู้หยัง
เป็นคน
ไหว้หม่ำไหว้หม่ำว่าอะไร
ว่าไอ้หม่ำว่าเป็นคนบดีอ่ะทั้งทั้งที่ไอ้หม่ำเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี
เป็นคนบ่ดี
ไอ้มัมนี่เหรอ
ไอ้ไอ้มัมเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีกะ
เอาหน้าตาดี
แต่ไอ้ไอ้หม่ำเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี
เนี่ยเต้เนี่ยเป็นคนดีเนอะ
แต่แต่ในเรื่องที่แบบบดี
ไม่เป็นคนดีนะเต้เนี่ยเป็นคนพูดดีพูดไม่ตัก
ของบดีของเร็วๆของน่าเกลียดอย่างไปลงที่ไอ้หม่ำหมดเลย
อืม
นี่ เต้เนี่ยเต้เนี่ยเต้เนี่ยเป็นมองคนน่ะตะลุกปุ๊บโปง
แต่ทั้งหมดที่พูดมาผมพูดเล่นครับ
ตอนนี้ออกเทปอีกแล้ว
ออกเทปอีกแล้วครับ
นะครับกี่ครั้งก็ยังรักเธอ
มันงอก
กี่ครั้งก็ยังรักเธอครับ
มันมันหมายถึงอะไร
คำว่ากี่ครั้งก็ยังรักเธอเนี่ยนะครับผมอยากจะบ่งบอกถึงความ
ครับ ต้องบ่งด้วยใช่ไหม
อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบถึงความรักเนี่ยว่ามันเป็นความรักที่อมตะ
อ๋อ
นะครับ ถึงแม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่นี่
ครับ
ฉันก็ยังรักเธออยู่อะไรเงี้ยครับ
ผม เซิร์ฟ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 สักหนึ่งเพลงได้ไหม
ผมร้องได้เพลงครับ กี่ครั้งชื่อเพลงอะไรนะ
กี่ครั้งก็ยังรัก
กี่ครั้งก็ยังลอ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 งสิ
โป๊ะดึงดึงโป๊ะดึงดึง
มันจังหวะสโลโซน
เป็นเพลงซึ้ง
slow zone โอเค
ซึ่งเอาละฮัมมี่ผมร้อง เลย
slow zone นี่มันยังไงนะ
รักเธอมากเท่าไรใจยังคิดถึงเธออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อเขาอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
เนื้อเขาอย่างนั้นเหรอ
เนื้อไม่รู้ติถ้าเนื้อเนื้อผมอย่างเงี้ย ถ้าผสมกับยาฉุนน่ะแม่ใช้ได้เลย
เอาเขาเดี๋ยวฟัง
พี่ครับยอดยอดเทปผมกำลังวิ่งวิ่งนะครับ
ครับ อุ้ยนี่
อ้าว
ยอดเทปคุณอย่าวิ่งมากนะ
ครับ
เออเดี๋ยวแบบคุณหม่ำยอดเทปวิ่งตลอดเลย
วิ่งไปไหนครับ
วิ่งไปร้อยยี่สิบกว่าเลยนะเข้าโค้งปุ๊บคว่ำทั้งคันเลย บอกแล้วยอดเทปอย่าให้วิ่งอ่ะอ่ะอ่ะเพลงเอาสักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่งกี่เอาเพลงนี้เลยมีไหมกี่ครั้งก็ยังรักเธอ
มีครับ ตายกี่ครั้งฉันยังรักเธอเจอกี่ครั้งฉันยังไม่เปลี่ยนแปลงใจ
นี่ รีวิวก็ให้มันเหมือนให้มัน อารมณ์
จะไปจะไปตบเท่เขาทำไม
อารมณ์เท่น่ะนี่ดูดูดูผมทำให้ดู
คุณอย่ามาจับตัวผม
เพราะตัวคุณน่าจับบ้างนี่ นี่อ่าลองลองดูรีวิวมันต้องทำให้คุณมาดูแล้วคุณทำตามผม
โอเคคุณมาดู
มาดูตรงนี้
เพลงฝืนครับ
ฝืน
ฝืน
ฝืนเท่าไรรักยิ่งยังจะให้หวั่นไหวไม่กล้าหลับ
ไปไหนเดี๋ยวแม่เพลงคุณมันมากเลย
ขนาดนั้น
อ่ะคุณถามเองนะก่อนผมผมผมบ้า
อ่ะเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ความสะอาดนะครับความสะอาด
ครับ ก็คือในเรื่องของขยะนี่นะครับท่านจะไม่เห็นผมทิ้งขยะลงพื้นแน่นอนนะครับ
อืม
ถนนจะสะอาดเพราะผมแต่รถผมจะสกปรกเพราะตัวผมเองครับ
อืมโอเคเอาประจำที่รายการวันนี้คุณเท่อุเทนพรหมินทร์ครับ โว้ยน้องคนนี้กำลังเขากินคนงับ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 โอ้ย
ตลกแล้ว ชอบทำอะไรตลกตรงนี้ แม่มีแฮตล็อก
ประกาศสิอ่ะ
ประกาศ
ประกาศ
ประกาศฉบับที่หนึ่ง
ไป
เหรอ
คุณจุฑาทิพย์ครุธามาศครับ
สวัสดีครับ
นี่ไอ้ทีมงานไม่ต้องบอกให้น้องเขาวิ่งมาขนาดนั้นก็ได้ดูน้องเขาไม่ได้อยากวิ่งแล้ว
เล่นเรื่องอะไรหุบเขากินคน
คุณเขากินคนเป็นครั้งแรกป่ะคะที่ที่เล่น
ก่อน
อืม
ที่ ถามว่าเป็นครั้งแรกเปล่าที่เล่นเนี่ยหุบเขากินคนเนี่ยมาแล้วละครละเคยอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เล่น
อืม เรื่องแรกของแอลก็เรื่องไม้ดัด
ไม้ดัดนะครับเรื่องนี้ก็หัวเป็นไงละครสองเรื่องมันต่างกันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ อืมถ้าพูดถึงสิ่งแวดล้อมนี่คือต่างกันมากค่ะ
ต่างกันนะครับเรื่องนี้ออกแนวทาง
ออกทาง
แฟนตาซี
แฟนตาซีเออเรื่องอย่างนั้นนะ
อืมแฟนตาซีแล้วก็มีบู๊มีเอฟเฟกต์นิดหน่อย
อืมถ่ายลำบากยากเย็นไหมครับหุบเขากินคนนี้ต้องเข้า
ค่ะ
ถ่ายไม่ยากหรอกเข้าห้องน้ำไปแล้วก็เปิดปากเปิดปาก
ป่ากัน นี่คุณ น้องก็เป็นสาวเป็นแซ่มาแน่ยืนคุยครับ
คุยไม่เป็นไรนั่งก็ได้
ไม่ครับพี่พี่คุยไปผมปรึกษาเรื่องเทปกันอยู่ครับ
เรื่องเทปไม่ต้องไปปรึกษาแล้วมันเจ๊งไปนานแล้ว
ผมลึกนี่ลึกนี่
แม่ให้น้องแอลพูดถึงเรื่องของความสะอาดดีกว่าที่นโยบายที่ท่านดรพิจิตร
มีมุกอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
<laughs> อืมก็ดีค่ะเพราะว่า แต่อาคิดว่ามันเกินไปหรือเปล่ากับพวกที่แบบไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาแล้วถ้าเขาไม่รู้เรื่องนี้เขาทำอะไรผิดพลาดไปตรงนี้อาจจะเสียสำหรับเขาค่ะ
โอเคยังไงก็เดี๋ยวแข่งขันเกมนะครับแข่งกับพี่เท่คนนี้
<laughs>
อะไรคุณ พี่เท่คุณมีอะไรตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กตลอด อาประจำที่น้องแอลจุฑาทิพย์ครับ ท่านสุดท้ายท่านสุดท้าย
เป็น นักร้องที่กำลังมาแรง
มาแรงมากตอนนี้
ที่ที่จะแซงทางโค้งผมที่ผมรถคว่ำตรงนั้นน่ะ
พูดกันซะนั่นเนี่ยคุณวรเชษฐ์เอมเปียคุณเชษฐ์ครับ คุณครับ คุณครับ เวทีทองนะครับ อย่างนี้มันชกมวยแล้วนะครับนี่มาถึงกราบกันขนาดนี้ขอกราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน
ช่วงนี้กำลังเดินธรรมะอยู่ครับทางตอนนี้เป็นคนแบบ
อ๋อ
เป็นคนแบบแบบไหนเป็นคนอ่ะ
ค่อนข้าง เป็นคนแบบนิ่งเฉย
เหรอ
อ๋อ
นิ่งเฉย
เรียบร้อย
โอ้ย
ไม่หวั่นไหวแม้ไฟจี้
ครับ
นาน
ครับ
โอเคคุณเชษครับเกี่ยวกับเรื่องของเทปอันใหม่คุณนามสกุลเอมเปียนี่เป็นนามสกุลแปลว่าอะไรครับ
ครับ เอ็มเปียครับ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยแปลอะไรเลยครับ
ไม่แปลเลยนะครับ
ครับ ก็ตรงๆเลยครับ
เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัด ชลบุรีครับติดกับแปดริ้วนะครับ
นะ
แล้วแล้วแล้วบ้านบ้านผมอยู่พนัสด้วยจากพนัสไปแปดริ้วนี่ยี่สิบสามกิโล
อ้าว นี่เคยไปเล่นคอนเสิร์ตที่อาชีวะฉะเชิงเทรานี่ป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย เมื่อไหร่จะไปน้องก็อยากได้สมายบัฟฟาโล
เขาไม่ น้องน้องไม่ยอมบอกให้อาจารย์มาจ้าง ใช่อ๋อไม่ไม่ไม่
โอ้โหเห็นกับเงินน่าดูเลย
ไม่ ไม่ใช่อะไรจะอะไรจะพูดต่อว่าถ้าจ้างพี่คิดราคาถูกๆให้
คิดราคาถูกก็ยังจ้างนั่นแหละมัมสิไปฟรีแล้วแต่ศรัทธา
แน่คุณเชษคุณดูนี่คุณหม่ำนี่นะไปฟรีนี่คนยังเกี่ยงกันอยู่เลย
โอ้ ย เฮ้ย
ตอนนี้ออกเทปชุดสองอยู่นะครับสมายบัฟฟาโลหมายเลขสองหมายเลขสองนะอยู่ค่ายเดิมนะ
ครับ หมายเลขสองครับ ครับ ค่ายเดิมครับ
อยู่ค่ายเดิม
ค่ายอะไรค่ายอะไร
E E E minor E M I
ไม่ไม่ เท่เท่อยู่ค่ายอะไรเท่
E minor นี่คุณคุณเชษคุณเชษ
ครับ ครับ
พูดถึงแฟนๆทางบ้านครับเกี่ยวกับเรื่องของของการรักษาความสะอาดตอนนี้เรื่องขยะมูลฝอย
ดูผมทำไมผม เออ
โหลใครวะ
นี่มันรองเท้า มันรองเท้า มัน
ก็
โหลอะไรล่ะ
อีริกสันมันเล็กเหลือเชื่อ
ก็ นะครับ บ้านบ้านเมืองจะสดสวยงามได้ก็ต้องปลอดขยะครับ
ครับ
ใครทิ้งขยะนะผมเห็น
เอางี้เลย เอางี้ดีกว่าเป็นกรดีกว่าเป็นกร
เป็นกรเป็นกรเป็นกร
อ่ะคนละท่อนอะไรเป็นกร
เอาคนละท่อนได้อ่ะ
อ่ะคนละท่อนอ่ะ
แล้วแล้วใครขึ้นอ้าว
มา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 
ผมขึ้นก่อน ทิ้งขยะเป็นที่ดูดีเถิด
ทำให้เกิดความสะอาด เสมอเสมอ
อะไรเนี่ยเถิดอะไรเนี่ยเสมอเสมอ
อ่าเสมอเสมอ
จะอ้วกก็จะอ้วกก็อ้วกได้ไม่ต้องเลอ
ทิ้งขยะ
อ่า
เกี่ยวเกี่ยวขยะเกี่ยวขยะไหมเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ต้องเรอ
ทิ้งลงถังสิเธอแลดูดี
อ่า เฮ้ยอันนี้มันจบท่อนแล้วนะมันต้องขึ้นใหม่อีกทีแล้ว
อ่าขยะในมือท่าน
อ่า
จงลงถัง
อ่าอันนั้นได้
เถอะ
เถอะโหแล้วเถอะแล้วใครจะไป อย่าอย่าให้เปอะอย่าให้เปื้อน เสมอเสมอ
เสมอเสมอใช่ไหม
วันนี้มันไม่เข้า
อ้วกท่าเดียวเลย
อย่าทำนะ
อ่ะ คุณเริ่มต้นคุณมาอยู่แถวหน้า
ร่วมมือร่วมใจร่วมรักษา
เพราะเราเกิดมา
ไม่มีเสมอแล้ว
เอาผมอยู่ที่สอง
อ่ะคุณอะไรนะอะไรนะ
ร่วมมือร่วมใจร่วมรักษา
ไม่ใช่หมาเราเป็นคน เสมอเสมอ
จะอ้วกก็อ้วกอ้วกออกมาไม่ต้องเลย
เป็นประจำที่เลยครับคุณเชษฐ์สมายบัฟฟาโล
ครับ